ทาร์ตพิซซ่าเมนูสุดปังที่ทำกินเองที่บ้านง่ายๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน และไอเท็มลับจากแม็คโครจ้า พร้อมบอกเทคนิคเคล็ดไม่ลับทำยังไงให้แป้งพายกรอบก้นไม่แฉะด้วยค่ะ เทคนิคอบทาร์ตใส่เครื่องพิซซ่าได้แน่นๆจุใจ อยากรู้ว่าทำยังไงไปดูกัน ก่อนไปชมฝากกด subscribe ติดตาม Umim is Happy ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยง่ายๆปังๆแบบนี้ในคลิปถัดไปค่ะ สูตรและอัตราส่วนทั้งหมดอิ่มสรุปให้อีกทีท้ายคลิปนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ไอเท็มลับแม็คโครใน อี พี นี้คือทาร์ตไข่สำเร็จรูปค่ะ แพ็คละ เก้าสิบแปด บาท มี สิบแปด ชิ้น ตกชิ้นละประมาณ ห้า บาทกว่าๆเท่านั้นเอง ส่วนอีกไอเทมหนึ่งนะคะ จากแม็คโครเหมือนกันนั่นก็คือผักรวมแช่แข็งค่ะ จะมีข้าวโพด ถั่วลันเตา แล้วก็แครอทนะ ถุงละ หนึ่งกิโล ห้าสิบเก้า บาทค่ะ ชีสที่ใช้ในวันนี้เป็นชีสแบบ four cheese นะคะ สำหรับทำพิซซ่าค่ะ จะรวมชีสสี่ชนิดเลย ถุงละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ ก่อนจะทำเพื่อนๆเอาแป้งทาร์ตออกมาวางเพื่อให้คลายความเย็นก่อนนะคะ ให้แป้งทาร์ตนิ่มลงค่ะ สูตรนี้จะใช้ หก ชิ้นนะคะ ระหว่างรอเราไปทำซอสพิซซ่ากันค่ะเอามะเขือเทศลงไปต้มน้ำนะคะ เพื่อซอสพิซซ่าจะได้เข้มข้นค่ะ เราจะต้มไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ ห้า นาทีหรือจนกว่าเปลือกด้านนอกจะลอกออกค่ะ พอได้ที่แล้วจากนั้นก็ตักออกมาแล้วก็พักไว้ในน้ำเย็นนะ เวลาลอกเปลือกจะได้ลอกง่ายๆค่ะ ทิ้งไว้สักพักให้เย็นแล้วก็ค่อยๆลอกเปลือกออกนะคะ เมล็ดของมะเขือเทศเพื่อนๆจะเอาออกหรือไม่ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะแล้วก็เอาเนื้อมะเขือเทศที่ได้ไปใส่ในหม้อหรือกระทะเตรียมทำซอสพิซซ่าแบบง่ายๆกันค่ะ เราจะใช้ไม้พายค่อยๆบี้ให้เนื้อมะเขือเทศชิ้นเล็กลง จากนั้นก็ปรุงรสค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ใส่ซอสพริกลงไปอีกประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าตัวเนื้อมะเขือเทศจะเหลวนะคะ พอเคี่ยวจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว จากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ตามด้วยออริกาโน่เพื่อเพิ่มความหอมแบบพิซซ่าพิซซ่า แล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะ ตัวซอสพริกและซอสมะเขือเทศมีน้ำตาลผสมอยู่แล้ว อิ่มเลยไม่ได้ใส่เข้าไปเพิ่มนะคะ ยังไงเพื่อนๆชิมรสชาติแล้วก็ปรับได้ตามชอบเลยค่ะ พอเคี่ยวไปสักพักก็จะได้ความข้นประมาณนี้ สูตรนี้จะพอดีสำหรับทาร์ตหกชิ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำเยอะกว่านี้ก็คูณอัตราส่วนซอสได้เลยค่ะ มาเตรียมส่วนของเครื่องพิซซ่ากันค่ะ เลือกได้ตามใจชอบเลย วันนี้อิ่มจะใส่เบคอน ปูอัด แล้วก็ผักรวมนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้จะได้ใส่เข้าไปในตัวทาร์ตได้ค่ะ ปูอัดเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะ อิ่มจะใช้ประมาณสองแท่งค่ะ เตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เบคอน ปูอัด แล้วก็ผักรวม
อิมเอาผักรวมไปเวฟหรือลวกเพื่อความสะอาดนะคะ แต่ว่าเขาสุกอยู่แล้วไม่ทำก็ได้ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเชดดาร์ชีสแบบแผ่นค่ะ อันนี้แล้วแต่นะคะว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เป็น option เสริมค่ะ เตรียมเครื่องทุกอย่างครบแล้วไปทำส่วนของแป้งทาร์ตกันต่อเลยค่ะ เคล็ดลับที่จะทำให้แป้งทาร์ตกรอบก้นไม่แฉะนั่นก็คือ เราจะเอาแป้งทาร์ตไข่ที่นิ่มแล้วไปอบก่อนค่ะ เอามาวางเรียงไว้ในหม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้นะคะ ปกติแล้วการเอาทาร์ตไปอบก่อนจะมีข้อเสียนะคะ คือจะทำให้ตัวแป้งทาร์ตฟูเกินไป จะทำให้เราใส่เครื่องพิซซ่าได้น้อยลง แต่อิมมี trick ง่ายๆที่บางคนอาจจะยังไม่รู้เพื่อช่วยแก้ปัญหานี้ค่ะ อิมจะใช้ถ้วยพิมพ์ขนมนะคะ วางไว้บนแป้งทาร์ตแบบนี้ เพื่อที่ว่าตัวแป้งทาร์ตจะได้ไม่ฟูเกินไป เราจะได้ใส่เครื่องได้แบบจุใจเลยค่ะ ตอนวางพิมพ์เพื่อนๆก็ใช้มือกดพิมพ์ลงไปหน่อยนะคะ เราจะทำแบบนี้ให้ครบทุกอันเลย แล้วก็เอาไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ เราจะอบด้วยไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลาสิบนาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วถ้วยพิมพ์ขนมก็จะปลิวนิดหน่อยนะคะ เราก็เอาพิมพ์ขนมออกมาค่ะ แป้งทาร์ตก็จะสุกแล้วสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ที่ก้นขนมยังมีสเปซช่องว่างใส่เครื่องได้อีกเพียบเลยค่ะ ส่วนประกอบทุกอย่างครบแล้วไปเริ่มทำขั้นตอนที่สนุกที่สุดคือการแต่งหน้าพิซซ่ากันเลยจ้า ใส่ซอสพิซซ่าลงไปก่อนนะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาแล้วก็ทาให้ทั่วพิมพ์ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักรวมนะคะ ใส่ปูอัดเข้าไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเบคอนจ้า จากนั้นก็ใส่ชีสเข้าไปเลยนะคะ ใส่เยอะอร่อยมากค่ะ บางสูตรเขาจะใส่มายองเนสด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ใส่เพิ่มลงไปได้ค่ะ แล้วอิ่มก็จะตามด้วยชีสแผ่นนะคะ จากนั้นก็โปะชีสลงไปตุ้มๆอีกทีหนึ่งเลยค่ะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ เครื่องพิซซ่าเพื่อนๆเลือกได้ตามใจชอบเลยนะ จะทำพิซซ่าฮาวายเอียนก็ใส่สับปะรดลงไปค่ะ หรือจะเพิ่มไส้กรอกก็ได้ ถ้าจะทำพิซซ่าซีฟู้ดก็ใส่พวกกุ้งเข้าไปค่ะ แต่ว่าต้องทำทุกอย่างให้สุกก่อนเอามาใช้นะคะ
ที่จะต้องทำให้สุกก่อนเพราะว่าเราจะอบรอบสุดท้ายใช้เวลาไม่นานค่ะ เราจะอบเพื่อให้ตัวชีสละลายแล้วก็ตัวแป้งทาร์ตก็จะสุกพอดีกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบใส่ชีสเยอะๆ อยากใส่ให้เยอะกว่านี้ได้อีก จะบอกว่าในชีสเขามีความเค็มอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตอนทำซอสจะไม่ใส่เกลือก็ได้ค่ะ พอทำครบทุกชิ้นเสร็จแล้วจากนั้นอิ่มก็จะโรยออริกาโนไว้ที่ด้านบนนะคะ แล้วเราก็เอาตัวทาร์ตพิซซ่าที่ได้นะคะ มาวางเรียงลงในหม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ ตอนวางเพื่อนๆวางให้ห่างกันสักนิดหน่อยนะคะ อย่าให้เขาติดกันมากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งพายจะฟูกรอบขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ อิ่มจะเอาเข้าอบด้วยไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเท่าเดิมนะคะ เป็นเวลา แปด นาทีค่ะ เตาแต่ละบ้านความร้อนคงที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตสีขนมและปรับตามชอบได้เลยค่ะ พออบเสร็จแล้วเราก็จะได้ทาร์ตพิซซ่ากรอบๆหอมๆอย่างนี้เลยค่ะ แบ่งให้เพื่อนๆทานชิ้นนี้น่ากินไหมคะ ที่เห็นเขาขายกันตามปกติจะชิ้นละประมาณ สิบห้าบาทถึงยี่สิบ บาทนะคะ แต่ว่านี้เราทำเองง่ายมากๆเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ อิมลองคำนวณคร่าวๆนะคะ ถ้าเกิดว่าทำทานเองต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณชิ้นละ แปดถึงสิบ บาทค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าใส่ไส้อะไรเยอะแค่ไหน ถ้าเพื่อนๆทำขายให้ไปซื้อแป้งทาร์ตที่เป็นแพ็คใหญ่ราคาส่งนะคะ ต้นทุนจะถูกกว่านี้ลงไปอีกค่ะ ลองทำทานดูนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทั้งอร่อยและทำง่ายมากๆ ไม่มีพื้นฐานเบเกอรี่เลยก็ทำได้ค่ะ จะทำทานเองหรือทำขายก็ปังค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนถึงท้ายคลิปเลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Umim is Happy ด้วยนะคะ และกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งเพื่อที่จะไม่พลาดเมนูดีๆปังๆ ที่ทำง่ายด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปกินทาร์ตพิซซ่าก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เมียวขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ และกด subscribe กันหน่อยนะ จะได้เจออุ๋มอิ๋มใหม่ในคลิปหน้าจ้า